อ่ะปิดท้ายวันนี้กับ Artoday นะคะ จะพาไปดูผลงานศิลปะของ 9 ศิลปิน ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ที่เขามารวมกันจัดแสดงนะคะ ในนิทรรศการ Crossing the Dateline ค่ะ
นิทรรศการ Crossing the Dateline จัดขึ้นเพื่อแสดงผลงานของกลุ่มศิลปินไทยและต่างชาติจำนวน 9 คน ที่เคยพบกันเมื่อครั้งเข้าร่วมโครงการ ศิลปินพำนัก Vermont Studio Center รัฐเวอร์มอนต์ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ 10 ปีก่อน ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนความคิด ทัศนคติเกี่ยวกับชีวิตและศิลปะกัน โดยนิทรรศการครั้งนี้ต้องการสะท้อนการรับรู้ความจริงที่แตกต่างกันไป ปิติวัฒน์สมไทย หนึ่งในศิลปินที่ร่วมแสดงผลงาน และภัณฑารักษ์รับเชิญ ได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้น โดยทำงานร่วมกับช่างภาพที่ทำหน้าที่ลั่นชัตเตอร์ ถ่ายภาพต่างๆ ตามมุมมองของตัวเอง และตัวปิติวัฒน์จะสร้างสรรค์งานศิลปะในอีกมุมมองที่ได้รับรู้และมองเห็น ให้กลายเป็นผลงานภาพถ่ายแสดงคู่กับผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่
ปัจจุบันเนี่ยเรารับรู้เรื่องราวต่างๆในสังคมเนี่ยจากการตีความ ความจริงของคนอื่นและให้น้องที่เป็นช่างภาพเนี่ยเขาถ่ายรูปในสิ่งที่เขาเห็นเขาก็จะมาตีความภาพถ่ายอันนั้น ว่าเรามีความคิดเรามีความเชื่อเราเห็นด้วยหรือเราขัดแย้งกับสิ่งที่น้องเขาได้ถ่ายรูปมา
อีกหนึ่งผลงาน A Forming Utopia ที่ศิลปินได้สร้างเมืองสมมุติขึ้นมา โดยใช้โอเอซิสนับร้อยมาเป็นวัสดุหลัก เพื่อสะท้อนมุมมองภายนอกของสังคม และภายในจิตใจของตัวเอง
อยู่พื้นที่หนึ่งข้างนอกเราคือสังคมเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้อะไรก็ตามที่สังคมมันสร้างขึ้นเนี่ยเข้ามามีผลกระทบกับเรามาทำร้ายตัวเราในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ภายในตัวเราเนี่ยมันกลับต่อสู้กันเองความรู้สึกอะครับถ้าความรู้สึกอะไรที่มัน ไม่ตรงกับสิ่งที่เราคาดหวัง เราก็จะต่อสู้กับสิ่งที่เราคาดหวังอันนั้น
ด้านสุภฤกษ์คณิตวรานันท์ที่มีความคิดแตกต่างและฉีกกฎงานศิลปะแบบไม่เหมือนใคร สร้างห้องมืดขึ้นมาและติดกล้องวงจรปิด 5 ตัว เพื่อให้ผู้ชมได้มองเห็นตัวเองในระยะต่างๆ ผ่านจอ LED
เราอยู่ในพื้นที่จำกัดเนี่ยมุมมองเราก็จำกัดในความหมายที่เรื่องการรับรู้ของเราเนี่ยผมมองว่าความจริงเนี่ยเรากับตำแหน่งคือความจริงของระยะเนี่ยคือความจริงของเราบางทีเราคนอื่นอยู่ในงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยอาจจะเห็นเราได้ชัดกว่าก็ได้หรือเราอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เกินไปหรือเราต้องถอยมาดูในระยะเพื่อจะรับรู้ตัวเอง ได้แตกต่างกัน
ร่วมเปิดมุมมองใหม่และฉีกกรอบเดิมของศิลปะได้ ในนิทรรศการ Crossing the Dateline จัดแสดงให้ชมตั้งแต่วันนี้ถึง 4 มิถุนายนนี้ ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร